พระมหาอุเทนเอ,อ๋อกูไม่อยากยุ่งกับพระแบบนี้นะกูไม่ยุ่งด้วยดีกว่ากูไม่ดูขี้เกียจติดูเสียเวลาพระที่โกรธเกลียดคับแค้นอาฆาตพยาบาทบ้าดร้ายคนอื่นเดี๋ยวกูไม่อยากยุ่งด้วยนะเชิญท่านทำของท่านต่อไปนะกูไม่ขอยยุ่งเกี่ยว พระแบบนี้กูไม่เคารพใครจะเคารพก็เคารพไปแต่กูไม่เคารพกูจะเคารพทุกคนที่เขาดา่าพระทุกลูกที่เขาด่านะกูจะเคารพพระรูกนั้นแต่คนที่ด่ากูไม่เคารพเขาดา่า,ดาใครอ่ะเขาด่าพระมาอาจารย์สมทบเขาด่าพระมหาวัฒนาเขาด่าพระมหา,าสมบูรณ์กูนับถือพระกลุ่มน,นี้หมดเลยแต่พระตัวท่านเองอะนะตัวพระอะไรนะ มหาอุเทนเนี่ยกูไม่เคารพเลยไม่มีความรู้สึกที่กูจะรู้สึกเคารพเลยกูไม่รู้สึกว่าเขาเป็นพระวิปัสนาจารย์หรืออะไรเลยกูไม่รู้สึกเลยเพราะตัวเขาเองไม่สามารถปฏิบัติได้กูไม่เห็นหลักการปฏิบัติที่เขาบอกเนี่ยกูเห็นมีแต่ความโกรธเขายังหยุดไม่ได้เลยมึงเห็นปะกูเนี่ยไม่พูดถึงท่านมานานมากนะแม้ท่านจะด่ากูกูได้ยินล่าสุดเนี่ยเขาด่ากูไว้นะเบียคนตื่นทำกะเลวกาลาดเขาใช้คำเนี่ยกูคนกาเลวกาลาด เนี่ยมึงดูเอาเอาจริงนะกูว่าพราะธีระยังหน้าเคารพมากกว่าท่านพระธีระเนี่ยพระปีนเสาไฟอะ่ะกูยังมีโอกาสได้กราบท่านนะกูยกังรู้สึกจะปากเป,ป้ไปติปาปื้มปปติยินดีมากกว่ามีแต่กิเลสกูฟังมึงฟังเอามึงลองไปฟังดูตรงไหนที่เรียกว่าปฏิบัติได้ตรงไหนที่เรียกว่าเป็นพระวิปัสสนาจารย์กูเห็นแต่ความอะไรก็ไม่รู้นะความเป็นกิเลสตัณหาเขาวางไม่ได้เลยมึงเห็นปะ กูในหยุดพูดมานานมากนะนี่ถ้ามึงไม่พูดขึ้นมากูก็ไม่พูดนะแต่หลายวันเนี่ยคนพูดในกูส่งลีปให้กูดูแต่กูไม่พูดเขาพูดถึงกูแทบจะทุกวันเลยตลอดเวลาที่เขาพูดมีโอกาสพูบมาหลายเขาก็เริ่มพูดแล้ววันนี้กูพูดสักทีหนึ่งแล้วกันกูไม่เห็นความเป็นสมณะสารูปของความเป็นภทวิปัสสนาจารในตัวท่านเลยแม้แต่นิดเดียวกูไม่เห็นเลยกูเห็นมีแต่ความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคับแค้นใจโกรธเกลียดด่าพระรูปนี้ทีหนึ่งตำหนิพระรูปนั้นทีหนึ่งตำหนิรูป แล้วกูก็เห็นบางคนไปปกป้องไปปกป้องไปอะไรกันมามึงปกป้องพระแบบเนี้ยเหรอแล้วมึงบอกว่าพระแบบเนี้ยเหรอรักษาศาสนากูเห็นมีจะทําลายกูไม่เห็นว่าจะรักษาอะไรได้เอาเธอใครจะปกป้องก็ปกป้องไปไม่ใช่กูกูไม่เอาด้วยกูไม่เาคารพกูไม่นับถือกูไม่ศรัทธากูขอศรัทธาพระลูกอื่นดีกว่ากูไม่ศรัทธาพระแบบนี้ เอาเป็นว่าพระรูปทุกรูปที่ท่านดา่ากูเคารพทุกรูปกูกราบได้ทุกรูปแต่รูปที่ดา่ากูไม่กราบแค่นั้นความคับแค้นใจเต็มไปหมดกูว่าทุกวันเนี้ยภาวนาไม่ได้หรอกกูเห็นท้าตีท้าต่อยชาวบ้านไปหมดท้านั่งสมาธิอย่างนี้อ่าท้านั่งสมาธิยกตนข่มผู้อื่นว่าตัวเองเหนือกว่าเก่งกว่า เที่ยวโอ้อวดตัวเองบอกว่าตัวเองเป็นมหาอาคนที่ไม่ได้จบปรหาหนุ่นต้องไปนั่งปลายแถวนุ่นดายันพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่รู้จักฐานะตัวเองว่าตัวเองเป็นพระผู้น้อยยุคการพรรษาก็น้อยแต่กล้าไปว่าตําหนิพระผู้ใหญ่แล้วพระผู้ใหญ่ที่ตําหนิก็เป็นระดับครูบาอาจารย์ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบยิ่งกว่าตัวท่านด้วยซ้ํา เอาหน้าที่ไหนไปตำหนิติติงอัตราสูงมากกล้าเปรียบเทียบว่าตัวเองเป็นมหากับพระประหลัดนู่นไปนั่งอยู่ไกลๆนู่นห่างชั้นกันมากโอ้โหกล้าใช้คำนี้ออกมาได้ยังไงนี่เหรอพระวิปัสนาท่านเคยกลับไปตำหนิติติงตัวท่านเองบ้างหรือเปล่าท่านเคยไปดูตัวเองท่านหรือเปล่าไม่คิดจะดูตัวเองหน่อยเลยเหรอถามแค่นี้เลยฝากไปนะให้คิดหน่อยว่านี่เหรอเรียกว่าพระวิปัสนาจารย์ วางอารมณ์ตัวเองลงไม่ได้เลยกล้ายกตนข่มท่านว่าตัวเองเหนือกว่าเก่งกว่าทั้งๆท,ท,ที่พรรษาตัวเองยังอ่อนกว่ามากอ่อนกว่าพระเทระผู้ใหญ่นั่นระดับ40กว่าพรรษานี่กี่พรรษาปท .9 ไม่ได้ช่วยอะไรเลยในการฝึกปฏิบัติอบรมตัวเองให้ตัวเองสามารถพัฒนาจิตใจตัวให้สูงส่งได้มากกว่านี้เลยเหรอถามแค่นี้ฝากไปคิดนะ ท่านควรจะสงบลงได้แล้วไม่ใช่ท้าต่อยท้าตีกับพระพิสุมั่วซั่วไปหมดท่านควรจะสงบได้แล้วท่านยิ่งทำแบบนี้คารวะยิ่งเสื่อมศรัทธานี่ไม่ใช่การปกป้องพระศาสนาแต่เป็นการทำลายพระศาสนาตัวเองดีอยู่คนเดียวคนอื่นชั่วเลวซามต่ำช้าหมดเอ่ยชื่อเอ่ยนามพระแต่ละรูปแต่ละนามว่าประจบคฤหารถ์ประจบคารวะ กล้าโจดคนอื่นได้ยังไงอ่ะทาไมถึงกล้าโจดคนอื่นได้มากขนาดนั้นความเป็นปทอทก้าท,ทา,า,า,ปปาที่ท่านจบมาความเป็นลุสนาที่ท่านจบมาไม่ได้ช่วยอะไรท่านเลยเหรอไม่ได้สามารถแก้ไขการกระทําของตัวท่านเองได้เลยเหรอไม่สามารถแก้ไขความคิดจากความโกรธความเกลียดความอาฆา,า,าตปัาบาบาปร้ายของตัวท่านได้เองเลยเหรอไม่ได้ก็คงไม่ได้สินะถ้าได้ก็คงไม่ทําแบบนี้ ผมมาละนานิมนต์ท่านให้เงียบเถอะครับเงียบซะจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับท่านพระมหาอย่าเที่ยวละลานด่าทอต่อว่าชาวบ้านเขาอีกเลยท่านก็คงจะบวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรท่านก็คงจะแล้วก็เป็นนาคหลวงเป็นอะไรปทเก้าใช่ไหมขันมน้นบวชมาตั้งแต่สามเณรก็คงจะไม่เคยเจอชีวิตในทางโลก ไม่เคยเจอคนเนี่ยตำหนิติฉินมีแต่คนเยินยอสารเสริญพอสร้างชื่อเสียงในทางที่ดีสร้างภาพในทางที่ดีมาตลอดแต่วันหนึ่งมาค้อนแขวะคารวาาคือกูแล้วก็โดนทัวไปลงเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยเจอทัวลงฉ่ำขนาดนี้แล้วมีคนด่าขนาดนี้เกิดมาไม่เคยเจอรับไม่ได้ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความเดือดดาล ใครปกป้องกูใครพูดถึงกูในทางที่ดีก็ด่าเขาลังเกียจเดียดฉันเขาชี้โทษเขาว่าเขาประจบกูกูเอาเงินไปถวายก็ด่าว่าพระเหล่านั้นเนี่ยประจบกูประจบคฤือหา์ประจบคาระวะเอาเงินไปปิดปากเพราะเกิดมาไม่เคยเจอเกิดมาไม่เคยมีใครมาค่อนแขวะมันใครมาใส่ร้ายไปสีมีใครมาดา่าพอต่อว่าขนาดนี้เกิดมาไม่เคยเจอเพิ่งเจอครั้งแรก ปีแตกเพิ่งเห็นอารมณ์ตัวเองครั้งแรกว่าตัวเองคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็วันนี้ฝากไว้คิดนะฝากท่านด้วยแล้วก็ฝากคนที่ปกป้องฝากไว้คิดฝากไว้นิดนึงจะปกป้องใครไม่ผิดแต่ดูนิดนึงปกป้องกล้าปกป้องแต่อย่าลากคนอื่นไปเกี่ยวข้องอย่าลาก ดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ครูบาอาจารย์กล้าใช้คำพูดตำหนิพระเถระผู้ใหญ่ว่าประจบฤหัสถ์พระก็พูดแล้วหาคารวะามาเป็นพวกแล้วก็ให้คารวะาที่มีชื่อเสียงมาพูดปกป้องตัวเองที่มีพาเวอร์ในทางสังคมออกมาปกป้องตัวเองแล้วคารวะที่ออกมาก็ไปตำหนิพระเถระผู้ใหญ่แต่ปากอ้างว่าปกป้องาศาสนา กูงงมากปกป้องแบบใดกล้าตำหนิพระเทระผู้ใหญ่ทั้งทั้งที่ไม่รู้ข้อความอันเป็นจริงเลยแม้แต่ประการเดียวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าท่านคือใครปฏิบัติแบบไหนสอนอย่างไรไม่รู้เลยแต่กล้าตำหนิพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านั้นพระเทระเหล่านั้นเพียงรักษาพระรูปเดียวที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้สลดสังเวทุทเลทุลัง หน้าทุเลศมากจ้าจ้าฮะเออเอาเลยทำกับครูกับอาจารย์ เป็นพระแบบไหนกล้าบริพาสครูบาอาจารย์ที่ยุคการภาษาได้มากขนาดนั้นไม่รู้จักแยกตัวเองแล้วมีหน้ามาพูดว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในทางพรหมจรมาตั้งแต่เป็นสามเณรแล้วกล้าพูดว่าตัวเองอยู่ในทางพรหมจรมาเนี่ยพอๆกับพระเถระลืมไปหรือเปล่าเขาวัดกันที่ภาษาัษสาถ้าเรียนบาลีภาษาอะไรถ้าถึงไม่รู้ว่าคําว่าพรหมจรย์ของท่านคำว่าพาันาเนี่ยสาม,มนเณรกับพระมันจะเทียบกันได้ยังไง สามเณรแม้จะบวชร้อยปีก็ไม่นับพรรษาช่างกล้าพูดว่าตัวเองเหนือกว่าพอ่พอๆกันพรราน้อยกว่ากับไม่มีความเคารพต่อพระเถระผู้ใหญ่ยังมีหน้าเรียกตัวเองว่าพวิปัสสนาจารย์สุดมากและอย่ามาพูดนะว่ากูด่าพระกูไม่ได้ดา่ากูติเตือนด้วยความเมตตา เมตตาต่อศาสนาเมตตาต่อพระพิสุงสงฆ์ที่ทำไม่ถูกต้องบวชมาตั้งแต่เป็นเนแต่ขัดเกากิเลสต,ตัวเองไม่ได้บวชมาตั้งแต่เป็นเนนแต่ไม่สามารถแยกแยะตัวเองมีพรรษาเท่าไหร่พระเทระมีพรรษาเท่าไหร่แยกไม่ได้ <c oughs> เอายศถาบรรดาศักดิ์เอาตำแหน่งมาเปรียบเทียบกับพรรษาแม้แต่เป็นสมเด็จ แม้แต่เป็นตำแหน่งสูงขนาดไหนก็ตามก็ต้องกราบพระเถระที่มียุการพัรสามามากกว่าแม้ไม่มียศตำแหน่งเลยก็ตามลืมอะไรไปหรือเปล่านี่เอากิเลตันหาเอาประเรียนตัวเองมาข่มชาวบ้านว่าพระเถระผู้ใหญ่ลู <th Yaz kiss essa> ่แหละนั่งไกลๆเลยไม่ได้มีโอกาสมานั่งใกล้อตมาหรอกโอ้โหกล้าพูดคำแบบนี้ควรออกจากปากพระเหรอ ถ้าออกจากปากกูเนี่ยกูจะไม่ว่าสักคำเพรามึงลองฟังดูก็แล้วกันคำแบบนี้ควรออกจากปากพระเหรอถ้าออกจากปากกูในฐานาคะคารวะไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่ออกจากพระบอกพระผู้ใหญ่ว่านู่นนั่งหางแถวนู่นไม่มีโอกาสมานั่งใกล้ๆหรอกนั่งเทียบชั้นไม่ติดหรอกอยู่ไกลๆเลยระหว่างมาหากับพระประหลดัดพระประหลัดอยู่นู่นจะมีโอกาสได้มานั่งใกล้อาจจะอาตมาหรือเปล่ายิงพยองจองขน พองขนสุดยอดเนี่ยมึงจำไว้พูดเจา้าหวานไพเราะหูเสียงนุ่มลึกกันเลยทีเดียวขนาดไหนก็ตามวาจาจะอ่อนหวานดุดน้ำพึ่งแค่ไหนก็ตามก็เรียกว่าหยาบเพราะอะไรมีเจตนาประทุสร้ายต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คำพูดกูมึงกูของกูที่กูพูดทุกวันเนี่ยยังน่าฟังกว่าคำพูดจาอ่อนหวานแบบเมื่อกี้เนี่ยแต่กระทบกระเทียบยกตัวเองข่มคนอื่นไม่น่าฟังไม่น่าฟังเลยกูยังเห็นถ้าไม่ยอมหยุดเลยนะไม่ยอมหยุดเลยไม่ยอมกูไม่รู้ทำไมทําไมวางอารมณ์ไม่ได้กูกูมั่นใจเลยว่าภาวนาไม่ได้ช่วงนี้ภาวนาไม่ออกติดหมดกูรับประกันได้เพราะอะไรแขน ครับแขนใจอย่างยิ่งจึงหยุดด่าไม่ได้จึงหยุดยกตัวเองข่มผู้อื่นไม่ได้ลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่การตำหนีตตีติงแล้วมันเป็นการยกตนข่มท่านฝากไว้คิดในเมื่อวิพากวิจารณ์ณคนอื่นได้เวลาคนอื่นวิพากวิจารณ์ณก็ต้องยอมรับให้ได้แล้วอีกอย่างนึงเนี่ย สิ่งที่กูยวิพากษ์วิจาร์เนี่ยกูไม่ได้วิพากษ์วิจาร์ใส่้ายป้ายสีกูพูดตามความเป็นจริงตามเนื้อสิ่งเนื้อหาที่ท่านพูดแล้วแขวนเก่งมากแขวนเก่งยังไงรู้ไหมถือลำโพงข้างหนึ่งโทรศัพท์ข้างหนึ่งหรืออะไรสักอย่างกูไม่รู้ข้างไหนไม่ข้างไหนนะถือลำโพงแล้วอันนี้อีข้างนี้กูไม่รู้อะไรนะแล้วก็ถือเปิดเสียงเปิดเสียงแล้วก็เปิดได้ฟังเปิดฟังเสร็จปุ๊บแล้วก็ค้อนแขวนเขา มึงว่าสันดานแบบเนี้ยคารวายังไม่ทําด้วยซ้ําแต่พระทำพระธรมเนี่ยไม่ใช่พระธรรมคําสั่งสอนนะพระธรรมคือพระธรรมในสิ่งที่ตอบสนองต่อกิเลสตัณหาของตนพระธรรมเหมือนกันอันนึงคือพระธรรมคําสั่งสอนอันนึงคือพระธรรมตามสันดานของตนพระธรรมเหมือนกันแต่คนละธรรมนะ แล้วคาราว่าที่เอากูไปดา่าอ้อวดว่าจะจะอะไรนะผิดเอาเท่ากูผิดกูจะจับอะไรกูจะเล่นกูอะไรนะกูฝากคือทุกคนที่ออกมาพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกูอายุน้อยกว่าหมดแหละแต่สีลกูสูงกว่าการปฏิบัติกูสูงกว่าไม่ใช่สูงกว่าว่ากูเหนือกว่าโดยความปฏิบัติกูหมายถึงสีนวัดปฏิบัติกูน่ะเหนือกว่ากูกินอาหารวันละมือ้อ กูปัดปฏิบัติภาวนากูรักษาอุโบสถสวแปปปะการกูประพฤติพรหมจรรย์คําว่าสูงกว่าคือสูงกว่าด้วยเรื่องนี้แต่คุณธรรมในใจกูอาจจะต่ำตมกว่ามึงก็ได้ไม่แน่เป็นเรื่องปกติแต่ที่กูฝากคือเวลาจะด่ากูจะวิพาควิจารณ์เรื่องกูรู้ให้จริงก่อนไม่ใช่เอาแค่คลิปวิดีโอที่เขาตัดกันฟังไม่ได้ศัพแล้วจับมากะเดียด จับมาดา่าจับมาขู่จับมาอาฆาตกูไม่เคยกลัวเพราะกูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยกูไม่เคยกลัวดังนั้นอย่าคิดว่าตัวเองจะเหนือกว่าใครแล้วมีอำนาจราชศักอำนาจราชสิทธิจะทำอะไรกับใครก็ได้ไปหาคลิปเต็มมาฟังให้ดีว่าสิ่งที่กูอธิบายทุกอย่างเนี่ยมึงเชื่อโดยหูเบา โดยการฟังคลิปที่เขาตัดสั้นๆโดยไม่ได้ฟังเนื้อหาการอธิบายรายละเอียดการสวดมนต์มึงก็ฟังไม่ได้สับแล้วก็เอามาด่ากูมึงไปฟังจบหรือยังว่ากูพูดเรื่องการสวดมนต์จริงๆเต็มๆว่าอะไรสิ่งที่มึงบอกว่ากูสอนผิดมึงไปฟังเต็มๆหรืยอยังเนื้อหาทั้งหมดกูสอนว่าอะไรยังมึงฟังแค่คลิปสั้นๆก็เอามาตีกูเอามาอริภรายกูเอามาใส่ร้ายป้ายสีกูเอามาขม่มขู่กูกูไม่กลัว กูเตือนแล้วนะทำอะไรมันมีวิบากกรรมอ้างว่าปกป้องาศาสนาช่วยดูให้มันดีก่อนว่าเขาสอนอะไรเขารักษา,าศาสนาหรือเขาทำลายาศาสนาถ้ามีเจตจำนงเจตนาจะรักษา,าศาสนาไว้จริงๆไม่ควรทะเลาะก,กับกูนะควรจะจับมือกับกูร่วมกันในการเผยแผ่าศาสนาควรจะมานั่งคุยกันว่าควรจะสอนธรรม,มะไปในทางใด ควรจะมานั่งจับมือกันนั่งประชุมกันนั่งโต๊ะกันแล้วควรแก่การมานั่งหาเหตุหาผลกันว่าเราจะปกป้องรักษาเชิดชูพระดีๆระดับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้คนรู้จักเยอะๆควรแก่การทำยังไงแล้วช่วยกันขวนขวายในการขับไล่ใสส่งพระที่ทำเลวทำชั่วไม่ปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้ญญาควรจะทำยังไงควรแก่การทำอย่างนี้นะควรแก่การเรียกกูเชิญกูไปคุยในเรื่องนี้ ใช้กฎหมายใช้ความรู้ให้มันถูกต้องตามหลักคำสอนใช้ให้มันถูกใช้กูได้นะกูเต็มใจมากในการจันลงพระศาสนากูไม่โกรธนะเชิญกูไปตอนไหนก็ได้ยกหูมากิ๊งเดียวติดต่อกับแอดมินกูไม่ได้ยากเลยแล้วพากูเรียกกูเข้าไปประชุมกูจะเดินทางไปเองไม่ต้องมาหากูกูจะไปไปเสร็จแล้วไปนั่งคุยกันหาทางออกทางแก้ อะไรที่กูยังไม่ถูกต้องกูจะชี้แจงให้ฟังว่าที่ถูกเป็นยังไงที่ผิดเป็นยังไงเจตจำนงกูคืออะไรเพราะหลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่กูทำอยู่ทุกวันนี้กูพูดแบบนี้เพราะอะไรกูพูดแบบนี้เพื่ออะไรยังพระมหาวัฒนาเนี่ยกูศรัทธากูเคารพท่านมากพระมหาวัฒนาเนี่ยวันที่ไปออกรายการหนนกระแสกับวันนั้นเนี่ยตอนแรกมาท่านไม่เข้าใจท่านเลยพยายามบอกว่ากูผิดเรื่องอะไรแต่ณนะวันนั้น ท่านเข้าใจเจตนากูดีแล้วแค่นั้นแหละท่านเข้าใจแล้วท่านก็หยุดด่าไปจบเลยแค่นั้นเพราะอะไรเพราะท่านไม่เข้าใจเจตนากูก่อนหน้านี้ดังนั้นคนก่อนจะด่ากูโดยเฉพาะคนที่มีชื่อเสียงคนที่มีอำนาจอยู่ในมือมีกฎหมายอยู่ในมือหรือจะมีโซเชียลอยู่ในมือหรือจะมีอะไรอยู่ในมือก็ตามถามก่อนว่าพูดแบบนี้เพราะอะไร เจตนาคืออะไรเพราะเจตนาเป็นตัววัตกรรมแต่นี่ไม่ถามสักคำคิดจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้พูดหมดหรือไม่หมดก็ไม่เข้าใจอธิบายหรือไม่อธิบายก็ไม่รู้เรื่องก็เอามาดา่าเอามาข่มขู่เอามาโจมตีมันน่าผิดหวังกูคนหนึ่งกูเคารพเขามากนะกูรู้สึกชื่นชมกับการปกป้องมะสสสนาโดยการใช้กฎหมายโดยการทําอะไรหลายอย่างเชื่องจงเชื่องจตกูกูเคารพเขามากนะ ทีมงานเขากูก็เคารพนบนอบมากกูรู้สึกดีใจแฮปปี้ไปออกรายการทุกอย่างหมดแต่ไปนั่งข่คมขู่กูซึ่งกูงงมากพูดจาข่มขู่ด้วยนะเ,เพราะฉะนั้นช่วยกันรักษาพระศัทธรรมดีกว่าช่วยกันเผยแผ่พระศัทธรรมดีกว่าช่วยกันปกป้องพระศาสนาดีกว่า ตรงไหนยังเข้ากันไม่ได้วางไว้ก่อนตรงไหนเข้ากันได้เอามาจับมาเข้ากันแล้วเริ่มต้นในการช่วยการสั่งสอนศาสนาต่อไปอย่าเริ่มต้นด้วยการทำลายอย่าเริ่มต้นด้วยการข่มขู่เริ่มต้นด้วยการเรียกเข้ามาคุยมันประชุมกันเนืองนิดถ้ามีการประชุมกันเนืองนิดพระองค์บอกว่าบริษัทนั้นจะเป็นบริษัทที่เลิศจะเป็นบริษัทที่มีความสมัครสมานสามัคคีเข้ากันได้ดีดุดน้ำนมกับน้ำ ทำไมไม่ทำแบบนี้วะทำไมไม่เรียกกันเข้ามาประชุมกันหาเรือการผิดยังไงถูกยังไงว่าการตักเตือนกันแนะนำกันบอกกล่าวกันนี่มันเล่นใส่กันเลยด่ากันเลยอัดกันเลยเละกันเลยฟาดกันเลยข่มขู่กันเลยลังเกียจเดียดฉันกันเลยทำไมทำแบบนั้นเรียกว่านี่เรียกว่าพุทธบริษัทที่เลิศเหรอนี่เรียกว่าศาสนาพุทธเหรอคิดดีๆนะเอากับสิ่งที่อาจารย์พูดแล้วกลับไปคิดหน่อยว่ามันจริงหรือไม่จริง คิดดีๆคิดหน่อยคิดเยอะๆศาสนานี้สอนธรรมะด้วยความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกเราจะปกป้องรักษาศาสนาก็ต้องปกป้องศาสนาด้วยใจเมตตาไม่ใช่ใจแห่งการทำลายโดยการเอากฎหมายบ้านเมืองคดีอาญาเข้ามาเป็นเหตุเป็นปัจจัยมันใช้ไม่ได้ต้องพูดด้วยความเมตตาสอนด้วยความเมตตาบอกด้วยความเมตตาแต่สไตล์ของความเมตตาแต่ละคนมันต่างกัน ขนาดอาจารย์ผู้่าจะฟ้องจะฟ้องกูยังไม่เคยฟ้องใครสักคนเลยไม่เคยเรื่องเอาเรื่องกฎหมายบ้านเมืองมาข่มขู่มาทําลายทําร้ายใครกูไม่เคยทําคนจะใส่ร้ายป้ายสีจะนีก้กูมีสิทธิ์ฟ้องไม่ซ้ําไปทนายเนี่ยส่งมาให้ดูแคปมาให้ดูไอ้นี่ฟ้องได้ไอ้นี่ฟ้องได้กูฟ้องได้หมดแต่กูไม่เคยฟ้องเพราะอะไรเราต้องสอนเขาด้วยความเมตตาปล่อยเขาไปเดียเด๋ยวเขาได้รับวิบากกรรมของเขาเองทําไมไม่เดินตามเหตุปัจจัยแบบนี้เราไม่เชื่อมั่นในการเปิดเผยธรรมะยิ่งเปิดเผยยิ่ง,ง,งรุ่งเรืองหรอ เราไม่เชื่อเรื่องการปิดบังธรรมะยิ่งปิดบังยิ่งไม่รุ่งเรืองเหรอมีคนออกมาเปิดเผยธรรมะพระพุทธเจ้ามันถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอมันควรแก่การนั้นแล้วไม่ใช่เหรอคนกาลังตื่นรู้ตื่นตัวตื่นธรรมเต็มประเทศไปหมดเป็นไวัยร่ลไปหมดไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรออะไรผิดบอกแกเขาสอนแกเขาแนะนําแกเขาถ้าเขาไม่เปลี่ยนไม่ยอมแก้ไม่ยอมปรับปรุงอันนั้นมาอีกเรื่องหนึ่ง แต่สไตล์อย่าไปแตะต้องเขามันเป็นสไตล์เขาแต่ถ้าสอนผิดควรแก่กัารบอกการสอนการแนะนําบอกเขาเขาจะได้แก้ไขได้เขาจะได้เริ่มต้นในการสอนได้แต่สไตล์ไม่ต้องไปแก้ของเขามันเป็นสไตล์ที่ทําให้คนเข้าถึงง่ายปล่อยเขาใช้สไตล์นั้นไปแต่ถ้าเขาพูดผิดบอกเขาหน่อยแค่นั้นเลยแล้วก็ให้เขาปรับแต่มันต้องลงกันได้ถ้าลงกันไม่ได้วางไว้ก่อนไม่ต้องไปเอาผิดกับเขาวางไว้ก่อน ไปหาเรื่องอื่นมาก่อนแต่ไม่ใช่มานั่งจ้องจับผิดการเอามาขู่กันเอาคดีอาญาเข้ามาเกี่ยวข้องกันจะจับคุดติดคุกติดตลาดเพราะการสอนผิดสอนถูกมันไม่ควรสมัยพุทธกาลพระเจ้ามีชีวิตอยู่พระองค์ยังไม่เคยทําแบบนั้นเลยพระองค์ยังไม่เคยเอากฎหมายบ้านเมืองมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยคอยห้ามตลอดเวลาแล้วสั่งห้ามพระมิสู่ฟ้องด้วยอย่าให้คดีความการสั่งฟ้องการอะไรมาเกี่ยวข้องกับผู้ปฏิบัติธรรมกับการสอนธรรมะ แต่นี่เล่นเอากฎหมายบ้านเมืองมาขม่มขู่กันมันใช้ไม่ได้นี่อาจารย์ไม่ได้ดา่าอาจารย์แค่บอกให้เข้าใจแต่ถ้าไม่เข้าใจจะโกรธอาจารย์ไม่ว่าจะเกลียดอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นศัตรูต่ออาจารย์ไม่ว่าอาจารย์ไม่เป็นศัตรูด้วยเสียเวลามันไม่มีประโยชน์มันเสียเวลาอะไรเสียเวลาในการสั่งสอนธรรมะเสียเวลาในการปฏิบัติเสียเวลาในการกันลงพระศาสนา เสียเวลาในการปกป้องพระศัทธธรรมคือเนื้อธรรมด้วยการนำธรรมนี้ไปบอกสอนแก่คนอื่นการปกป้องศาสนาที่ถูกต้องจำไว้ไม่ใช่การวิ่งทำลายคนสอนผิดแต่เป็นการบอกสอนสิ่งที่ถูกต้องแก่คนที่สอนผิดให้เขาแก้ไขตัวเองสอนให้ถูกต้องนั่นคือการปกป้องพระศาสนาการปกป้องพระศาสนาคือการนำคำสอนไปบอกสอนแก้ไขความเห็นผิดคนในโลกให้เขามีความเห็นถูกต้อง อยากจะทําลายใช่ไหมทําลายอัตราทําลายกิเลสทาลายทิฏฐิทําลายความเห็นผิดแล้วที่อาจารย์พูดว่ากูจะล้างบางความเห็นผิดกูพูดว่าจะล้างบางความเห็นผิดไม่ใช่ล้างบางคนเห็นผิดฟังใหม่นะถ้าฟังผิดฟังใหม่ด้วยกูจะล้างบางความเห็นผิดในโลกกูจะล้างบางเดรฉาวิชาไสยศาสตร์เครื่องล้างของขังสะดอกคอต่อชะตา ที่ขวางกั้นต่อมคผลนิพพานกูจะล้างต,าาางตศาสตร์วิชาเหล่านี้ไม่ใช่กูจะล้างคนกูเห็นตั้งคำถามมาว่ากูเป็นพระเจ้าโศกมหาราชเหรอถึงจะล้างบางคนเหล่านั้นกูไม่ใช่กูพูดว่าจะล้างบางความเห็นผิดโดยอาศัยหลักความเห็นถูกต้องตามหลักคำสอนพระเจ้ากูพูดอย่างนี้ถ้าพูดผิดจากนี้กล่าวตู่กูด้วยคำไม่จริงเป็นโมคะบุรุษ ฟังไว้นะอยากจะปกป้องศาสนาต้องปกป้องให้ถูกต้องอย่าเอากิเลสตัณหาตัวเองเป็นที่ตั้งเอาพระสัจธรรมของพระเจ้าเป็นที่ตั้งจะปกป้องศาสนาอย่าปกป้องแบบผิดๆต้องยึดตามหลักคำสอนแค่ไม่ยึดตามหลักคำสอนก็ผิดแล้วจะปกป้องศาสนาแต่เอากฎหมายมาเกี่ยวข้องกับศาสนาแค่นี้ก็ผิดแล้วพอ อนุโมทนาทุกคนนะเดี๋ยวกลับมาใหม่อีกทีน่าจะประมาณตอนสี่โมงถ้าเสร็จทันนะก็สี่โมงหรือสี่โมงครึ่งประมาณนี้นะอนุโมทนาทุกคนช่วงเช้าด้วยจ้าเดี๋ยวกลับมาอีกทีตอนสี่โมงเย็นใครจะลงทะเบียนภาคปฏิบัติอย่าลืมนะมสิบเอ็ดสิบสองมกราหกแปดปีสกราดใหม่เริ่มต้นในการมาฝึกสมาธิวิปัสสนากันมาฝึกกันใครไม่เคยมาก็มาซะใครมาแล้วก็มาอีกมาซ้ซําๆมาบ่อยๆมันจะได้เกิดความเคยชินนอน้ในสัปดาห์มาสร้างกุศลมาสร้างเหตุปัจจัยดีร่วมกัน มาเจอกันมาปฏิสนธิมาไม่ไม่ะปฏิสนธิมาปฏิสัมพันธ์กันโดยธทำ9โมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น11 12ลงวันไหนก็ได้ใครจะมาลงทะเบียนวันไหนก็ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายอาหารเช้าอาหารเที่ยงเลี้ยงฟรีทั้งหมดนะใครจะมารีบลงทะเบียนที่ idline satu ตามที่เขาปักหมุดไว้ให้ idline satu a วงกลม satu a วงกลม satu ID Line แอไซสาธุเข้าไปจะมีเมนูให้กดลงทะเบียนภาคปฏิบัติ1 1 1 2กดเข้าไปลงวันไหนก็ได้ใครจะมา2วันเลยก็ได้ใครจะมาวันใดวันหนึ่งก็ได้ก็ลงทะเบียนตามวันที่เขาระบุไว้ให้